สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆ ทุกๆท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์เจ้าพระยานะครับ และสำหรับในวันนี้นะครับเราอยู่กับ Toram Build ซึ่งตัวละครที่เราจะทำคลิปกันในวันนี้ก็คือตัวละครสาย Paladin นั่นเองนะครับ ก็สายนี้ต้องบอกว่าเป็นสายที่หลายคนนิยมนะครับ เพราะว่ามันทำ damage ได้ค่อนข้างดีและต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ความ balance ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เรามาเริ่มจากในส่วนของ status นะครับ status ผมจะใช้เป็น DEX นำ เอส ที อาร์ ตามนะครับสอง เอส ที อาร์ สองสี่เจ็ด นะครับ ดี เอ็กซ์ สามหนึ่งห้า นะครับ ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ผมใช้เป็นดาบแอมนิสนะก็เป็นดาบ drop นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ผมจะสร้างสร้างช่างตีดาบนะครับ เพื่อเอามาทำดาบธาตุใส่เองเนาะก็หลังจากนี้น่าจะเห็นการบิวดาบธาตุนะครับ โล่ผมใช้เป็นโล่ปลาปีศาจตีบวก S นะครับ ส่วนชุดนะครับก็เป็นชุดสาย Strength เนาะเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะทำชุดสาย Dex ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เป็นสาย Strength ไปก่อนนะครับ หมวกผมใช้เป็นโบเกอร์แมสนะครับ แล้วก็มีหมวกสำรองเป็นความเจ็บปวดที่แขนขวาเนาะแหวนนะครับเป็นกำไลม้าน้ำหินเอทัวสเตเลอร์ออสนะครับ เพื่อเอาอาวุธเจาะเข้านะ ซึ่งตอนนี้โดยรวมนะครับ อาวุธเจาะเข้าจากดาบ สี่สิบ หิน ยี่สิบ นะครับ เป็น หกสิบ แล้ว หกสิบ นะครับ ได้จากโล่อีก หก นะครับ หกสิบหก หกสิบหก ชุดผมไม่มีเจาะเข้านะครับ หกสิบหก หมวกนะครับ หมวก สิบ เจ็ดสิบหก บวกหินอีก สิบ นะครับ แปดสิบหก แปดสิบหก แหวนกำไลม้าน้ำนะครับ ผมก็จะได้เจาะเข้าจากเซเลอร์ออสอีก ห้า นะครับ เป็น เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด กา อ่า กาชาผมอีก กาชาผมอีก สิบเก้า นะครับ ก็เกินร้อยแล้วเนาะ ต่อไปนะครับในเรื่องของ skill skill ดาบนะครับ ผมก็อัพมาเอา Trigger Slash หก นะครับ เอาไว้สำหรับเร่ง motion speed ของ skill ถัดไป Shout Out นะครับ อัพ สิบ นะครับ เป็นหนึ่งใน skill ดี พี เอส ของเรา Rampage นะครับ อัพ สิบ เพื่อใช้ในการฟื้นฟู เอ็ม พี โจมตี แต่ถ้าใครมีวิธีการฟื้นฟูโจมอ่าฟื้นฟู เอ็ม พี โจมตีอื่นๆ หรือเล่นสายคาริกินะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เนาะ Buster Blade ผมอัพมา ห้า นะครับ จริงๆ มีติดไว้ก็ดีนะ แล้วก็ Aura Blade อัพ สิบ นะครับ เพื่อเพิ่ม damage เนาะเพราะ buff ของ Aura Blade จะไม่ถูกใช้กับดาบมือเดียวนะครับ เมื่อเรากด skill ปุ๊บ เราได้ buff พลังโจมตี หนึ่งจุดสอง เท่านะครับ เพิ่มพลังโจมตีระยะประชิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ระหว่างที่ใช้งาน แต่ buff จะไม่ถูกใช้ทิ้งนะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้ Buster Blade นะครับ จะได้ระยะเวลาของ Aura Blade เพิ่มขึ้นด้วยนะ ต่อไปสายล่างนะครับ Sword Mastery กับ Quick Slash เนี่ย อัพ สิบ มาเลยนะครับ ซึ่งผมมีผมเพิ่งซื้ออัญมณีดวงดาวมานะครับ เดี๋ยวรอรีฟรีมาค่อยลบออกเนาะ War Cry ผมอัพ สิบ Berserk ผมอัพ สิบ นะครับ เพื่อเอามาเร่งความเร็วโจมตีของตัวเอง ต่อไปสกิลธนูนะครับ ก็อัพมาเอา Decoy Shooter สิบ เพื่อฟื้นเพิ่มการฟื้นฟู เอ็ม พี โจมตีนั่นเองนะครับ สกิลเวทนะครับ ตามสูตร ดี พี เอส นะครับ Impact เจ็ด Final หนึ่ง สกิลโล่ผมอัพมาเอา Shield Cannon Level สิบ นะครับ เพื่อใช้ต่อเนื่องกับ Shut Out เนาะ สกิลสู้รบตอนนี้อยู่ในระหว่างกำลังอัพนะครับ ซึ่งถ้าใครจะเน้น damage ก็อัพก่อนก็ดี สกิลสายอัศวินนะครับ ผมอัพมาเอา P Defense หนึ่ง เพื่อไว้เก็บ stack เก็บ stack เลเวเนียนะครับสำหรับตัวละครที่เราไม่อ่าสำหรับบอสที่เราไม่สามารถสร้างสภาวะผิดปกติได้ Sonic Thrust นะครับ ผมเอามาเพื่อทำสภาวะล้มคว่ำนะครับ และใช้ในการเปิด combo ส่วนเลเวเนียก็เป็น main ดี พี เอส ของสายนี้เลยนะครับ และเร็วๆนี้ tier ห้าจะมานะ ซึ่งไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงก่อนหรือ tier ห้าจะมาก่อนนะครับ แต่ก็น่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงกันนะ ต่อไปสกิลคาตานะนะครับซูคิจิหนึ่งเพื่อพุ่งเข้าหาศัตรู สกิลหอกวายุผมมาเอาเทพลมกดเลเวลสิบนะครับ สกิลนักฆ่ายังไม่ได้อัพนะครับ สกิล Dark Power ตอนนี้อัพมาเอาโซฮันสิบ แล้วก็เดี๋ยวจะมาที่ Eternal Nightmare นะครับ ต่อไปในเรื่องของ combo นะครับ combo ผมจะเป็น Sonic Thrust นะครับ สกิลแรกก็คือเป็นเปิด buff นั่นเอง Sonic Thrust เปิดนะครับ Berserker ใส่ option ประหยัดพลังงาน Rampage ลมกด War Cry ใส่ประหยัดพลังงานปิดด้วย Trigger Slash ลมกดนะครับ combo นี้ใช้ สอง เอ็ม พี นะ ต่อไปนะครับเป็น combo ดี พี เอส นะครับก็คือ Impact ตามด้วยเลเวเนียเต็มแรง Final เต็มแรงเพื่อปิด combo combo ที่ สาม นะครับ เป็น combo สำหรับเปิด buff และเปิด Decoy Shooter ก็คือ Trigger Slash นะครับ ตามด้วย Decoy Shooter ประหยัดพลังงาน แล้วก็ Aura Blade ใส่เต็มแรงนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า Decoy Shooter เนี่ยมันจะใช้ เอ็ม พี สี่ร้อย ถ้าเราใส่ประหยัดพลังงานให้มันนะครับ มันก็คือจะเราจะต้อง set skill หลังจากนี้ให้กิน เอ็ม พี เท่ากันกับมันนะครับ ผมก็เลยใส่ Aura Blade ที่กิน เอ็ม พี สองร้อย แล้วใส่เต็มแรงให้เพื่อ เอ็ม พี คูณสองนะครับ ก็จะเป็น สี่ร้อย พอดี เท่ากับ combo นี้ใช้ เอ็ม พี แค่ สองร้อย นะ ต่อไปนะครับผมเป็น Reflect Shield Cannon เต็มแรงนะครับอ่า Shield Shield Cannon ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ Shut Out เต็มแรง ตามด้วย Final เต็มแรงเพื่อปิด combo สุดท้ายนะครับ Buster Blade นะครับ แล้วก็ตามด้วยโซฮันเต็มแรงนะครับ แล้วก็ Final เต็มแรงเพื่อปิด combo อ๋อก็ไม่สุดท้ายแฮะ อันนี้นะครับเป็น combo สำหรับ rebuff อ่า Berserker ในกรณีที่ Rampage ยังไม่หมดแต่ Berserker หมดก่อนนะครับ ก็จะเป็น Shield Blast เนาะอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็ขอทำการ buff ก่อนนะ โอเค พร้อมครับ เจ้าตัวอันโตพัสเนี่ยมันจะต้านสถานะล้มคว่ำนะครับ ฉะนั้นผมจะต้องเปิดมันไกลหน่อยนะเพราะ Sonic Thrust จะไม่มีผลกับมันนะครับ มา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  เดี๋ยวเราจะล่อน้องมานะครับ ติดต้นไม้ได้ไหม โอเค น้องน่าจะยิงขึ้นเสียงใส่เรานะครับ ผมก็ทำการ Decoy Shooter ก่อนเลย เอ้าลมกดหมด โอเค ปาโลยัดหน้าไปนะครับ นี่ ตามด้วยเลเวเนีย ตึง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  นะครับ buff Aura Blade เรายังอยู่นะ แล้วเราก็ถ้า buff Aura Blade จะหมดนะครับ ถ้า buff Aura Blade จะหมดเราก็ใช้ skill ต่อได้เลยนะครับ ปึ๊บ เราจะใช้ skill Aura Blade นะครับอ๋อไม่ใช่ Buster Blade นะครับ นี่นะเหลือสิบเหลือสิบวินะครับ Buster Blade ไป นะกลับมาเป็นสิบแปดวินะครับ แล้วก็ตามด้วยเลวาเนีย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสายพาลาดินเนาะ ซึ่งเลวาเนียก็ดอกละ เจ็ดแสนนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นสองล้านหนึ่งนะครับสองล้านหนึ่ง Shut Out ล้านแปดนะครับ Shield Cannon แปดแสนหกเนาะ ซึ่งโดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นสายที่ทำ damage ได้ต่อเนื่อง นอกจากนี้นะครับ ยังมีการที่เราสามารถทำการป้องกันการโจมตีของศัตรูได้อีกนะครับนี่แบบนี้เนาะ นี่แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเก็บ stack เลเวเนียได้นะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้โจมตีศัตรูก็ตามอ๋อศัตรูตีมิด อ๋อนี่ครับเก้าแล้วนะ นี่สิบแล้วเห็นไหมครับ ก็คือเราสามารถเก็บ stack ได้โดยที่ โดยที่เราไม่ต้องสร้างสภาวะผิดปกติให้กับศัตรูนะครับ แค่กาดให้ทันก็พอ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆ อัพแค่หนึ่งแบบผมเนี่ย จะฟื้นฟู เอ็ม พี ที่อ่าฟื้นฟู เอช พี ทีละหนึ่งร้อยนะครับ แต่ถ้าอัพเต็มนะครับ แล้วไปบวกกับ skill Night View นะครับ มันก็จะได้ที่ทีละ สามพัน นะ โอเค คลิปนี้นะครับผมก็ ขอจบกันลงไปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ หากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเจมส์เจ้าพระยาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ